ขยับเข้าหาเลยครับ มีลูกถีบนำไปก่อนแล้วก็แข้งขวา ดูเสือดำชกในเกมตั้งรับนะครับไม่รีบร้อนนะครับมีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้แต่ว่าไกรทองแข้งขวาเริ่มจะทำงานได้ดีนะครับเรียกเสียงเชียร์ได้กระหึ่มเวทีเลยครับตอนนี้พร้อมทั้งเงินอัดฉีด หกหมื่น บาทครับ
โอ้โหอาชีพมันล่อตาล่อใจมาเร็วด้วยครับมาเร็วเข็มเร็วเอาขยับไก่ทองหมัดขวาโอ้ยแลกกับเข่าเอาเอารุ่นน้องถ้าไม่กลัวดิรุ่นพี่ยุ่งนะเอาศอกไปแล้วครับดูใน นี่แหละครับต้องทำให้รุ่นพี่เจ็บต้องทำให้รุ่นพี่เหนื่อยครับถึงจะได้ลุ้นได้เชียร์ครับบังลี
แต่ว่าเสือดำนี่เข้าในนี่ก็ล็อกอยู่เหมือนกันแข็งแรงนะครับในนี่แหละครับทั้งหมัดโอ้โหดูวงในดูจังหวะการจับของเสือดำไก่ทองก็ไม่กลัวนะครับโอ้โหเริ่มจะรูดจะแทงได้แล้วนะครับ
ต่อยหมัดเข้าไป โอ้ ไอ เสียบ โอ้โห อ่า
เกมการชกนี่เบียดกันสนุกแน่นะครับวงในนี่ยังไม่รู้นะครับว่าใครจะได้เปรียบใครเลยครับมวยคู่นี้
โอ้โหเบียดครับเบียดโอ้ยมาซ้ายมาครับไก่ทองแม่ยกนี้เร่งโอ้ยโดนงัดศอกแม่เสือดำไม่ยอมว่ารุ่นพี่ระวังให้ดีครับมีความเก๋าจังหวะสำคัญที่ศอกน่ากลัวเอาดูล็อกใครได้เปรียบจังหวะนี้ตรงนี้
โอ้โหไก่ทองนี่พอเร่งเกมก็ทำได้ดีเลยนะครับทั้งแข้งขวาแล้ววงในนี่แหละครับเบียดเข้าไปมีหมัดมีศอกด้วย
โอ้ ไอ
ตี
โอ้โห
ตี อ่ะยุบย่นไม่ได้นะครับเสือดำโดนไก่ทองกระซวกแน่แล้วครับแต่ทรงนี้นะครับต้องขยันโต้ครับ
เอาละครับไก่ทองปรับแผนครับแม่ปกติสู้ในน้ำวันนี้มาสู้บนเวทีเอาเสียบเข้าไปไก่ทองสับศอกยังไงช็อตหรือเปล่ารุ่นพี่เอาพยายามจะไล่แขนเสียบขึ้นบังลีนาทีนี้หายใจกันตรงไหน
เอาแล้วนะครับตอนนี้พอเร่งนี่ฉายนี่ฉายเป็นชุดเหมือนกันนะครับไก่ทอง
โอ้โห
ออกแข้งแทงเข่ามาเนื้อเนื้อเน้นเน้นทั้งนั้นนี่เลยครับแข้งขวามาอีกแล้ว
ปั่นป่วนโอ้โห ศอก
โอ้โหเสือดำเสือดำพยายามจะขวางจะสู้นะครับแต่ก็ยังตีไม่ได้เป็นไก่ทองนี่
ไอ้ หักทิ้งไปอีก
แข็งแรงกว่านะครับบิดล้มกิ้งลงไปทำท่าจะลุกช้าเหมือนกันแล้วครับ
เอาแล้วครับงานเข้าหรือเปล่าครับรุ่นพี่เสือดำไก่ทองนี่เบรกไม่อยู่แล้วครับชั่วโมงนี้พยายามจะขวางเสือดำขวางไม่อยู่ครับแม่ไก่ทองยังไงไล่กันไปปั้มกันไปต่างคนต่างขวางต่างคนต่างล็อกบังลี
เอาละครับตอนนี้วงในมาดูกันที่วงใน โอ้โหเสือดำเองก็พยายามจะไล่แขนจะขวางเหมือนกันแต่ไก่ทองนี่เปิดเกมแล้วนะครับเต็มตัว ลุยเข้าไปทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกทั้งวงในมานี่มาเป็นชุดนี่นะครับตีตีนี่ตีได้น้ำได้เนื้อด้วยนะครับตีชัดกว่าครับตอนนี้
โอ้โห เอาละครับแม่ยุ่งแล้วครับรุ่นพี่ครับไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วครับเพราะว่ารุ่นน้องไก่ทองเปิดเกมเดินไม่อยู่ครับแต่ซ้ายแต่ขวาเอาพยายามจะแทงสวนขวางจังหวะนี้ไปของใครเสียบไปคนละที่ล็อกหมุนหักทิ้งลงไปอ้าวกิ้งโคโลไปทั้งสองคนครับคนหนึ่งหงายหลังคนหนึ่งหัวทิ่ม
โอ้โหสองยกแรกนี่ดูเหนื่อยๆนะครับแต่พอออกมาเปิดเกมนี่น่าน่ากลัวเลยครับ
โอ้ โห
เอาละครับเดี๋ยวมาตาม
โอ้โห นี่จะเป็นของใครครับเริ่มก่อนครับรุ่นน้องไก่ทองแค่ขวาเบิ้ลไปสองทีสามทีอ้าวจับใน
เรียกว่าเดินออกมานี่ก็เบียดมีแข้งนำมาก่อนมาดูกันที่วงในไหนนี่ก็บอกว่าเสือดำนี่ในแข็งแรงนะครับแต่วันนี้ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดไกรทองนี่เดินเดินชนมีแข้งขวานำไปก่อนนี่แหละครับโอ้โหแล้วว่าขวาแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นในนี่ก็มี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไล่แขนนะครับแล้วก็หมุนกระตุกตีได้สวยๆด้วย
อ่ะบนเวทีมาถึงตรงนี้ครับดูว่าไกรทองครับปรับวิธีสู้บนสังเวียนมวยได้ดีกว่าครับปกติสู้ในน้ำวันนี้มาสู้บนเวทีมวยขณะที่เสือดำนี่สู้ในป่าเลยสามยกผ่านไปแล้วยังปรับตัวไม่ได้ครับพอขึ้นมาอยู่บนเวทีเอาแข้งขวาโอ้ข้างคอโอ้โหจะเด็ดหัวเลยครับไกรทอง
โอ้โหต้องขยันออกแล้วนะครับไปชกในเกมตั้งรับมีหมัดมีศอกมาบวกด้วยนะครับ ไก่ทองไก่ทองไม่สนแล้วครับโอ้โหดูว่าวงในนั้นสภาพร่างกายความแข็งแรงตอนนี้ได้เปรียบแต่ก็ยังประมาทไม่ได้
ล็อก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 
นี่นะครับโอ้โหเข้าไปดอกนี้นี่
โอ้โห
เนื้อเนื้อเน้นเน้นไม่ปนน้ำเลยครับ
กระเด็นกระเด้งกระดอนตามแข้งเลยครับดอกนี้ครับแต่ว่ายังสู้ครับยังไม่ยอมครับทางด้านของรุ่นพี่อย่างเสือดำ ถอยก็จริงครับแต่ว่าพยายามหาจังหวะครับหาที่เด็ดที่ขาดหาจุดเปลี่ยนเกมแล้วครับเอ้าขยับเบียดบ้างไกรทองเหลือบไปมองทีมงานครับเอาไงดีแข้งขวาไปก่อนเลยแล้วกันคิดไม่ออกเตะท่อนแขนเอ้าแขนเริ่มหนักแล้วมึงเลยเสือดำแขนหนักแล้วแขนหนักแล้วยังไงดีดูเอ้า
โอ้มายืนรับอย่างนี้ไม่ดีครับดูนะครับโอ้ยแต่ละดอก
ไม่โอ้ย โอ้โหตบหน้าเวทีครับ
ทั้งลำตัวแล้วก็ตวัดก้านคอแต่ยังไม่เต็มข้อนะครับ ต้องเดินบ้างแล้วนะครับดูว่าไก่ทองนี่ออกมาผ่อนเกมแล้วเอาเลยครับชกในเกมตั้งรับบ้างปล่อยให้เสือดำเดินเสือดำก็อ่อนละหวยโรยแรงไปแล้วนะครับรับแข้งไปเยอะครับ
ทั้งคู่ครับทั้งคู่ครับแม่ ระบบหายใจอ้ากรรมการจับครับแล้วก็ยุติเลยครับเห็นระบบหายใจมีปัญหาแล้วครับปิดเกมครับ แม่คู่แรกจบยกสี่ครับทางด้านของไกรทองชอพิชิตครับและชกดาวรุ่งจากจังหวัดสุรินทร์ครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์เสือดำวอริน ไปในยกที่สี่ครับด้วยเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบหกวินาทีครับ